สวัสดีค่ะเปิดไพ่แล้วค่ะ ปูจ๋าวันนี้ขอเป็นพลังงานผู้หญิงได้ไหมคะ เพื่อนเก่าผู้หญิงนะคะ เพียง สมัย พุทธศักราช2000โอ้ฝนมาแล้วจ้า ขอนั่งเปิด ขอนั่งทำคลิปแป๊บนึงนะคะป้อง อ๋อวันนี้ วันต้องใส่ค่าห้องค่ะเป็นไงคะทุกท่านค่าน้ำค่าไฟค่าห้องมีจ่ายกันใช่ไหมคะ ขอมีตังค์จ่ายค่าห้องนะคะ ได้ครับทุกเดือนสิ่งที่น่ากลัวที่สุดทุกสิ้นเดือนค่ะ กลัวไม่มีเงินจ่ายค่าห้องค่ะ เขานะ ค่าปัวน้อยค่าปัวหลวง ค่าปัวเก็บ ไม่ต้องจ่ายค่ะไม่มีค่ะ เดี๋ยวรวยก่อนเดี๋ยวจะไม่มี <laughs> หยอกขยอก ปูจ้า ได้ไหมเอ่ย ขออนุญาตปูก่อน อ๋อ เป็นพลังงานผู้หญิงได้ไหมครับ4 5 6 7 8ใครได้ยินเสียงพัดลมไหม9 10วันนี้บิ๊กซีเงียบมาก11 12พอดีไม่ได้ตั้งใจจะไป แต่ว่า ไปเซเว่นแล้วทีนี้ จะไปโอนเงินใช่ไหม น้องเขาบอกว่า ขอบัตรประชาชนไอ้เราก็บัตรประชาชนหมดอายุก็เลยมีพาสปอร์ตเนาะน้องบอกไม่ได้ครับพี่เพราะว่าต้องเสีย ก็เลยต้องไปหาธนาคารค่ะ ไปธนาคารแล้วก็ ขึ้นไปชั้นบนสุด DIY ก็เพลินค่ะเดินเพลินค่ะ เพิ่งจะกลับมาถึงบ้านค่ะ ใครนี้ เป็นพลังงานผู้หญิงนะคะ ขอเป็นพลังงานผู้หญิงนะคะ ปูให้ฮะขอบคุณค่ะ โอเค ไม่รู้ท่านเห็นหรือเปล่านะขี้เกียจไม่ขยับแล้วเพราะว่า ขยับแล้วแสงมันหายค่ะ ขยับก็ได้ เติม ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ เหมือนเขา โอ้โห แอบส่องมอง หรือเรียกอะไรนะ ควบคุมดูพฤติกรรม ดูพฤติกรรมของใครบางคนอ๋อ EP 1ค่ะ EP 1วันที่2 ตุลาคม ใช่ไหม September October number 2 date number 2 ใช่ป่ะ October 2025 EP 1 ผู้หญิงคนนี้เหรอคะ เขาส่องดูพฤติกรรมของใครบางคนอยู่ แอบส่องแอบมองแบบพฤติกรรมว่า เขาคุณบุคคลนี้นะ จะไปแอบขอคืนดีกับใครหรือเปล่า ต้องคิดนะ แต่ในขณะที่อยู่กับเขานะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้ถือถ้วยใช่ปะ เราก็เลยคิดว่า ผู้ชายคนเนี้ยจะไปแอบขอคืนดีกับใครเนาะหรือกับคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คิดว่าเป็นคนใหม่ๆนะI'm guess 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 ก็คือเดาปะพูดถูกไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า accent อาจจะไม่เหมือนฝรั่งโดยแท้แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อยู่ยังไงก็ได้บนโลกใบนี้ ขอให้มีความสุขกับตัวเอง อย่าลืมสร้างบุญสร้างบารมีนะคะ สะสมแต้มบุญให้ตัวเอง ไม่มีใครทำให้เราได้เด้อเฮ็ดเองเฮ็ดเอง บ่แม่นหุงข้าวเด้อสิหุงข้าวให้กันกินได้ทำกับข้าวให้กันกินได้ ไม่นะจ๊ะ บุญใครบุญมันนะจ๊ะ อาจจะเป็นลูกอาจ จะทำให้ได้มั้งไม่รู้นะเราคิดนะ ไปทำบุญแล้วก็อธิษฐานจิตโอ้อันนี้นึกถึงชื่อลูกโดยอะไรเงี้ยได้แหละถ้าเป็นสายเลือดใช่ไหมล่ะ เขาส่องมองใครอยู่ อาจจะดูพฤติกรรมว่าอาจจะหึงหวงอะ ผู้หญิงคนนี้เหรอท้องด้วยนะ แต่ผู้ชายเหรอ น่าจะยังไม่รู้ว่าผู้หญิงท้อง อ่ะโอเค EP 1นะคะ